ผมว่า 100% เกิดจากคนแน่นอนครับ เพราะว่าคนเป็นคนจุดอยู่แล้วสาเหตุโดยธรรมชาติไม่มีทีนี้ นโยบายการห้ามเผามันไม่เหมือนเดิมครับช่วงระยะห้ามเผามันมากขึ้นเนาะ เขาก็ไม่สามารถไปชิงเผาพื้นที่เกษตรได้ที่อยู่ในพื้นป่านะครับเขาก็ใช้วิธีการที่จะไปเผาป่านะครับเพื่อให้ไฟลุกลามเข้าพื้นที่เกษตร เขาก็สามารถเตรียมพื้นที่เกษตรได้โดยที่ไม่มีความผิดเพราะเขาไม่ได้เป็นคนเผาพื้นที่นั้นโดยตรง ความรุนแรงก็คือเกิดทั่วทุกพื้นที่ไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวเกิดพร้อมๆกันหลายๆที่นะครับความยากลำบากก็คือเราต้องแบ่งกำลังเจ้าหน้าที่ไปหลายจุด แล้วก็ทำงานทุกวันเกือบ10 จุดครับ จริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 มีนานะครับไฟเริ่มมาแล้ว แล้วก็รุนแรงตอนนั้นเราก็คาดการณ์ว่า ถ้าเราไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยมันจะลุกลามไปไกลมาก แล้วก็ขอกำลังเฮลิคอปเตอร์มารอบนั้นมา ช่วยแล้วรอบหนึ่งแล้วจัดกำลังภาคพื้นดินก็เข้าไป นะครับแต่เนื่องด้วยสภาพพื้นที่มันสูงชันจริงๆ ครับเราไม่สามารถเข้าได้ฮอดับได้แค่บางส่วน ภาคพื้นดินก็เข้าได้แค่บางส่วน มันก็เลยลุกลามมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้ วันนี้เนี่ยที่เป็นข่าวที่มัน ตามที่ภาพแชร์ไปครับ มันก็ลามมาถึงในจุดที่ ชุมชนสามารถมองเห็นได้ชัด นะครับทุกคนก็เห็นว่ามัน ไฟมันลุกลามได้ครับก็วันนี้ก็ประเมินว่าถ้าเรายังดับไม่ได้อีก ก็คาดว่าจะขึ้นไปบนยอดดอยละ ทีนี้ก็ต้องขอกำลังครับวันนี้ขอกำลังเสริมมาก็จะฮอจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็มา
คาดว่าใช้เวลาสักเท่าไหร่ในการที่จะทำแนว คุมไว้ตรงนี้
ถ้าแนวข้างล่างนี่ค่อนข้างยาวเหมือนกันน่าจะทั้งวันนะครับ
ดู
ทั้งวันวันนี้
ครับ
อย่างเงี้ย
ทั้งวัน
มีทั้งวันครับ
แล้วจุดนี้ก็ต้อง
คือเราแบ่ง
ปล่อยใช่ไหม
ตอนนี้ไฟมันลามลงครับ
เอาไฟลามลงเหรอ
เราแบ่งกำลังไปหนึ่งคือพวกหนึ่งไปทำแนวกันไฟอีก
ลามลงครับ
ครับ
พวกหนึ่งขึ้นมาดับ
ครับ
ดามลง
ขึ้นอันนี้ชุดหนึ่งขึ้นไปดับชุดหนึ่งขึ้นไปดับเนี่ยชุดหนึ่งก็มาทำแนวกันไฟตรงนี้
เบื้องต้นแล้วนะครับว่าทัศนวิสัยไม่เห็นเลยเราบินมาเราไม่เห็นดอยหลวงเลยนะ
อืม
ไม่เห็นเลยนะ
ครับ
นี่แค่ต้องอาศัยพิกัดเข้ามาถึงจะมาลงตรงนี้ได้เนี่ยฮอเนี่ยเป็นวิธีการที่ สุดท้ายที่จะมาสนับสนุนนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องคำนึงถึง
ความปลอดภัยด้วย
ความปลอดภัยถึงทัศนวิสัยที่ทำงานได้เนาะ
ครับครับ
ตอนนี้เราได้ ตัดสินใจแล้วว่าเราเดี๋ยวทางฮอจะเข้าช่วยตรงนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นภาคพื้นดินเรานะครับขอให้ standby แถวนี้นะครับแล้วเอาคน สื่อสารกับทางกัปตันนะครับ ซึ่งณตอนนี้เรานะครับเราขึ้นไปบินแล้วสภาพอากาศพอที่จะเห็นนะครับเราก็จะเอาฮอไปทิ้งน้ำสนับสนุนนะครับ จะช่วยในจุดนี้ไม่ให้ลุกลามไปที่ไหนนะครับ
เราใช้เครื่องเป่าครับเครื่องเป่าใบไม้นะครับมาช่วยในการทำแนวกันไฟเพื่อให้เร็วขึ้น พอไฟมันรุนแรงบางพื้นที่เนี่ยมันวัชพืชมันสะสม อย่าง ไม่เคยไหม้มาสัก 2-3 ปีเนี่ยชั้น วัชพืชมันจะเชื้อเพลิงจะเยอะมาก นะครับการที่ทำแนวกันไฟ 4 เมตรบางครั้งอาจจะกันไม่ได้8 เมตรก็ยังกันไม่ได้ ไฟถ้ามี ลมแรงมาอีกก็ตีข้ามแนวของเราได้
เร็วๆลงมาก่อนเร็ว
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงครับ
มัน กระแสลมมันแรงฮะ มันควบคุมยากตรงนี้นะฮะ มันต้องรอให้มันนิ่งกว่านี้ก่อน ถ้าเราฝืนเข้าไปปะทะกับมันเนี่ย อันตรายมาก
ครับเอาอยู่ครับเอาอยู่แต่ว่าเมื่อกี้มันมีผิดพลาดนิดนึงไม้มันลุกขึ้นต้นไม้แล้วมันล้มข้ามแนวไปกำลังพยายามควบคุมอยู่บริเวณนี้นิดเหลือครับที่เหลือก็กำลังทำแนวไปข้างหน้าแล้ว ตามแนวไฟไปครับ
ถ้าอย่างนี้ครับเราทำแนวกันไฟแนวป้องกันเสร็จเนี่ย บริเวณที่วัชพืชเยอะเนี่ย เชื้อเพลิงเยอะเนี่ยเราก็จะจุดไฟเพื่อให้ไปชนกับแนวไฟที่ลงมานะครับเพราะตรงนี้ดูแล้วสถานการณ์ไม่ปลอดภัยถ้าไฟลงมาตรงนี้เจ้าหน้าที่ไม่ปลอดภัยนะครับถ้าเจ้าหน้าที่ไปดับที่ไฟมีความเสี่ยงมากกว่า ทั้งความร้อนทั้งฝุ่นควัน นะครับอันนี้เราจะใช้วิธีจุดขึ้นไป ครับ ที่เราทำก็มีลิงตัวหนึ่งนะครับที่เสียชีวิต ลิงตัวเล็กๆเนี่ยมันจะเกาะแม่อีกแล้ววันนี้อาจจะ หนีไฟป่าไม่ทันก็เสียชีวิต
แนวกันไฟของเนี่ยครับของวัดถ้ำผาปล่องครับ
สภาพตอนเจอมันเป็นยังไงครับพี่
นอนแบบนี้ครับนอน
แต่ตัวยังไม่แข็ง สดๆอยู่ตอนนั้นนะ
ตอนนั้นยังไม่แข็งใช่ไหมครับ
ยังไม่ค่อยมือแล้วดิ อุ่น
อ๋อ
เนี่ย ตอนเจอใหม่
ตอนเจอมีรูปครับ
ครับอันนี้ตอนเจอเนาะ
จริงๆแล้วพื้นที่เชียงดาวเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ มีความสวยงามของพื้นที่ด้วยเนาะถ้าเกิดไฟป่าเนี่ยไม่เฉพาะแค่สัตว์ป่าที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับต้นไม้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ก็จะมีเรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่ ที่ได้รับผลกระทบแน่นอน นะเพราะว่าเข้ามาเนี่ยเรื่องบรรยากาศการท่องเที่ยวมันเสียไปเลย